คำดูเนี่ยอาจจะมีแรงตึงอยู่มากนะอาจารย์จะช่วยลดแรงตึง โดยการชันเข่า นะแต่ชันเข่านี่ดูนะฮะตรงนี้จะแบ่งเป็น3จุด สำคัญมากเขาเรียกท่าฝืน นะอาจารย์ท่าฝืนก็เป็นการกดเพื่อส่งเลือดส่งกระแสประสาทไปกระตุ้นที่มดลูก นะแบ่งเป็น3จุดแบ่งอย่างนี้ <coughs> ตะคากไปถึงหัวเน่าแบ่งระยะทาง แล้วแบ่งออกเป็น3ส่วน นะ3ส่วนก็3จุด นะครับ จุดที่1ดูนะครับจุดที่1จะเฉียงเข้า เอาข้อนิ้วกลางลง นะมดลูกอยู่นี่ อาจารย์จะเฉียงลงนะไม่ได้นะเฉียงลง ตรงนี้ลงไปค่อยๆ control ลงไป ตัวนี้จะวิ่งไปที่แคมนอก ตึงไหมยัง ตึงไปแคมนอก นะจุดที่1นี่สำคัญนะจะช่วยส่ง อาคลาย รู้สึกอะไรคะ
รู้สึกร้อนไปด้านล่าง
ร้อนไป แคมนอกจุดที่2ขยับลงไปก่อนถึงมดก่อน แบ่ง3ส่วนนะประมาณการเอานะ จุดที่2จะเข้าแคมใน นะครับจะเข้าลึกมากขึ้น จะวิ่งไปที่แคมนะ
กดลงตรง
คนตรงๆนี่แหละค่ะ เต้นตึบตึบตึบเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงมดลูกเส้นอะไรต่างๆแล้วโดนนวดไปที่ปีกมดลูกด้วย อันนี้จะโดนปีกมดลูกโดนเอ็นยึดทั้งหมดแต่ก็จะโดนเส้นเลือดเนี่ยเต้นตึบตึบใช่ไหมรู้สึกไหม เต้นตึบตึบตึบนะ เข้าแคมใน
ๆนับเท่าไหร่คะ
ประมาณสัก10 วินาที เข้าไหม
ค่ะ
เข้าโอเค ปล่อยรู้สึกอะไรคะ
ร้อน
ร้อนไปที่
ด้านล่าง
ด้านล่างเลยไปที่น้องสาวเนาะ
ค่ะ
<laughs> แล้วเสร็จจุดที่3เข้าใกล้ตัวนี้จะเข้าตรงกลางเลย เข้าจุดตรงกลางเลยคริสโตริสอะไรพวกนั้นเลย เข้าไหม ไปตึงตรงนั้นไหม
ค่ะ
ตรงกลางเลยเห็นไหมมันจะขยับเข้าไปทีละนิดจากแคมนอกแคมในแล้วก็ส่วนกลาง คลาย สองข้างเราก็นวด นะ ก็นวดซ้ำสัก 2-3 รอบ ก็จะเข้า
อืม
นะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ช่วย
จะเป็นเครื่องจะเป็นจะ
ฟื้นฟู จะเป็นเครื่องเป็นอะไรใช้ได้หมดใช่เพราะเราต้องการปรับเวลานวดมันจะไปปรับเดี๋ยวในอนาคตจะมีเทคนิคอีกเรื่องหนึ่งของการถ้ามันตะแคงเราจะต้องนวดแต่ถ้าตะแคงอย่างที่อาจารย์บอกว่าเอ็นมันตึงคุณจะต้องเข้าไปนวดที่เอ็นนั้นให้หย่อน
อะไรก็อะไรก็ช่างใช้ได้หมดอ่า อืม
แล้วก็จะมีเทคนิคบางส่วนที่จับงอขาบิดอะไรต่างๆเพื่อจะดึงให้มดลูกมันกลับเข้ามาอีก แต่อันเนี้ยนวดได้ทั่วไปเลยผู้หญิงทุกคนเราสามารถนวดกระตุ้นได้หมด
อืม
ส่งเสริมสุขภาพทางเพศตรงนี้ได้หมดหรือแก้ปัญหาเกี่ยวกับมดลูกเขาได้หมด
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ารอยหรือ
ก็อย่างที่บอกอาจารย์อาการอย่างส่วนหนึ่ง อาการด้วยแล้วก็ตรวจสภาพถูกต้อง
อ๋อต้อง ถามอาการจากที่เขาบอกเรา
ใช่ โอเคค่ะ